พี่ต้าเลือดกำเดาไหลเหรอลูก
เห็นไหม
เห็น
แดงไหม
แดงเลือดไหลเลยอะ จริงๆแป๊บนึงเดี๋ยวมาเช็ดให้เดี๋ยวมาเอาทิชชู่เปียกให้โอเคไหมนักกีฬาของเรายังไม่ทันลงแข่งขันเลยครับ เลือดกำเดาไหลซะงั้น <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปงานกีฬาสีของโรงเรียนพีต้ากันค่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอพัก ดูแลนักกีฬาแป๊บนึงนะคะ และขณะนี้ก็คือ 9 นาฬิกานะคะโรงเรียนนัด 8 โมงครึ่งทุกคนต้องไปประจำกันที่สีของตัวเองแต่ว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ 7-Eleven เพราะว่าเด็กๆบอกว่าจะต้องซื้อเสบียงก่อนที่จะไปแข่งกีฬาใช่ไหมคะต้องซื้อเสบียงก่อนใช่ไหมคะโอเคทางนั้นเขากำลัง ซ่อมแซมนักกีฬาก่อนได้เอาหมวกหนูจะเอาหมวกใช่ไหมได้เอาหมวกมาแล้ว
ไม่ได้พี่ตั้งไปนอน
ให้พี่ต้าเดี๋ยวให้พี่ต้าจะเป็นคนหยิบให้น้องโอเคหยิบเองไปเห็นไหมคะใครว่าชีวิตคุณแม่ง่าย มันไม่ง่ายค่ะมันมีขั้นตอนของมันค่ะ เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะว่าจะถึงโรงเรียนกี่โมง ส่วนมาม่าอยู่สีเขียว มาม่าต้องซื้อเซเว่นอัพไม่มีหรอ ไม่มีอ่ะไม่มีขวดสะท้อนแสงอ่ะเสียใจอ่ะไปเร็วจ่ายตังค์ไหวไหมเนี่ย เอาเยอะๆแล้วเนี่ย
เพราะว่าพี่ตั้งจะเอาไปให้เพื่อน
ได้โอเค โอเคพอแล้วไปจ่ายตังค์นี่คือเป็นครั้งแรกที่เด็กๆได้มาเซเว่นแล้วก็ได้ซื้อของเยอะที่สุดขนาดนี้รับรองว่าแบบเขาต้องฟินแน่นอนเพราะปกติแบบมาแล้วมาก็จะให้เลือกอย่างมากแบบ1ชิ้น2ชิ้นวันนี้แบบได้ซื้อแบบเต็มพิกัดครับเจอกันที่โรงเรียนค่ะถึงแล้วครับเราถึงโรงเรียนพีต้ากันแล้วครับมาเข้ามาเร็วนั่นไงกองเชียร์สีเขียว พี่ต้าจะไปไหน
มาไปแล้วมาไป
ไปไหนแล้วบอกมามาจะไปด้วยไปไหนไปไหนหนูจะไปไหน
เอาอันนี้ไปให้นาลา
ให้นารานาราอยู่ไหนอะ อ่ะไปอยู่กับใครเขาอยู่กับป๊าใช่ไหม มีอะไรอีกเหรออะไรอะเอาอะไรมาให้อะ ลูกโป่งด้วยเอาไปให้นารานารานั่งอยู่กับป๊าไปมาพาไปไปไหม Let's go เดี๋ยวรอบต่อไปนาราจะแข่งแล้วว่าพี่ต้าจะเชียร์สีเขียวหรือว่าเชียร์นาราดี
เชียร์นารา
เชียร์นาราเหรอสุดยอดน้องปุนปุนเชียร์ใครคะ
เชียร์นารา
โอเคพี่ต้าเชียร์ใคร เอาไปเลยนาราสู้ๆ เซตต่อไปพีต้าจะลงแข่งแล้วค่ะตื่นเต้นพีต้า เซตต่อไปตาพีต้าแล้วนะสู้ไหม สู้ ไหนถึงตาเฮียพีต้าแล้วค่ะเฮียพีต้าแข่งเทน้ำก็คือต้องเทน้ำให้เต็มแก้วต้องเร็วด้วยแล้วก็ต้องแบบห้ามหกด้วยตื่นเต้นเวอร์แม่ตื่นเต้นเวอร์ วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งสิลูกวิ่ง วิ่ง วิ่งสิลูก แล้ววิ่ง เมื่อกี้มาม่าเห็นพีต้าตั้งใจมากเลยน้ำไม่หกสักหยดเลยทำไมทำเก่งจังเลยนักกีฬาสลบไปแล้วค่ะนักกีฬาเหนื่อยใช่ไหม นักกีฬาวิ่งตักน้ำเหนื่อยใช่ไหมลูก ต้าอยู่โอเคพี่ต้าตัวร้อนหรือเปล่าครับ แก้มแดงแล้วลูก ไปกลับไปกินขนมนมเนยกันเป็นไง enjoy ไหมไหนใครได้ไอติมฟินกันไปเลยเด็กๆพวกเรากินไอติมกันเป็นทีมเลยชนหน่อยชนหน่อยอะป้าว่าชนหน่อยพวกเราชนไอติม1 2 3
ชน
เย้
ชน เย่ ชน
เย่
เย่
เย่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 ป้าป้าทำไมต้องย่างที่ด้วยเหรอ
ที่ไม่มีป้ายชื่อ
ป้าป้าย่างที่มามาได้ไหม
ป๊าเรียกพี่ของมาไม่ได้
อืม
นี่ที่มาม้าเหรอ รู้ได้ไง
ก็ตอนนั้นมามันนั่ง
ก็มามาลูกแล้วอ่ะ
No good no good ป๊าป๊าย่างที่มามาไม่ได้นะคะพี่ต้าบอก เอาละค่ะงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกราจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยพี่ต้าแอบไข้ขึ้นตอนที่ก่อนจะวันกีฬาสีหวานก็คิดในใจว่าแบบ จะมางานกีฬาสีได้ไหมแต่ปรากฏว่าพอตื่นเช้ามาเขาก็เหมือนแบบดีขึ้นแล้วก็ยังไม่มีไข้นะคะก็เลยตัดสินใจว่ามาการแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าแดดร้อนมากหวานก็เลยจับตัวดูแล้วเนี่ยดูเหมือนแบบตัวจะเริ่มรุมๆอีกรอบหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องแบบแอบแวบกลับไปก่อนค่ะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ยังไงไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เรายังไม่รู้เลยว่าสีไหนชนะเดี๋ยวค่อยไปถามกับคนอื่นเอากลับบ้านไป save ตัวเองก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะ